สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับหลังเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปนะครับ วันนี้ผมเองก็จะมาแนะนำนะครับหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วย อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับภาพประกอบแล้วก็คลิปในวันนี้นะครับทางผมเองก็ มิได้เจตนาละเมิดลิขสิทธิ์นะครับซึ่งผมเองก็ ขออนุญาตทางเจ้าของหน่วยด้วยนะครับที่ นำมาจัดทำเป็นคลิปนะครับเพื่อ รวบรวมหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับไว้ที่ช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทางทีมงาน ช่างพงโคราชภาพยนตร์นะครับหรือ ช่างพงภาพยนตร์นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ช่องของเรานะครับได้นำคลิปบางส่วนและก็ภาพนะครับ มาจัดทำเป็นคลิป ในวันนี้นะครับ ซึ่งช่องของเรานะครับก็ เป็นช่องที่แนะนำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ทุกหน่วยนะครับแล้วก็เรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆนะครับที่ มีข้อมูลตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆหรือทางเว็บไซต์ต่างๆนะครับนำมาเพื่อขยายแล้วก็ มาจัด ทำเป็นคลิปนะครับให้แฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงได้ชมได้สัมผัสกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่องเราก็มีผู้ติดตามแล้วประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะครับสำหรับคลิปที่ลงก็ จะมีแฟนหนังกลางแปลงตัวจริงนะครับที่จะเห็นคลิปนะครับเพื่อเป็นการโปรโมทหนังกลางแปลงอีกช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์หนังกลางแปลงนะครับให้คงอยู่ ในประเทศไทยของเรานานๆนะครับ ซึ่งทีมงานช่างพงภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยอีกหน่วยหนึ่งนะครับอยู่ในนครราชสีมานะครับที่รับจัดฉายภาพยนตร์โดยระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์แบบนะครับมีหนังใหม่ๆ ไว้คอยต้อนรับกันมากมายนะครับ ก็โทรไปที่เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับสำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงแถบโคราชนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงสักจอนะครับก็แนะนำกันเลยนะครับช่างพงภาพยนตร์นะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงในนครราชสีมาก็มีหน่วยใหญ่ๆอยู่หลายหน่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสนอจิตภาพยนตร์นะครับลุงศรีมาภาพยนตร์แล้วก็ปีชาภาพยนตร์ แล้วก็สมจิตภาพยนตร์แห่งอำเภอบัวใหญ่นะครับซึ่งทางช่องเราก็ได้นำมาจะทำเป็นคลิปให้แฟนๆหนังกลางแปลงได้ชมกันมาแทบจะทุกหน่วยแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็เป็นช่างพงโคราชภาพยนตร์นะครับยังไงแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับก็ให้การสนับสนุนช่างพงภาพยนตร์ด้วยนะครับก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับคลิปแนะนำในวันนี้ก็มีไม่มากนะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับภาพประกอบแล้วก็คลิปในบางส่วนวันนี้นะครับทางช่องเราก็ขอขอบคุณทีมงานช่างพงษ์ภาพยนตร์ด้วยนะครับที่นำมาจะทำไว้ให้แฟนๆได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีไม่มากนะครับ ถ้าชื่นชอบการนำเสนอช่องน้อยๆของเราครับก็กดติดตามไว้เลยนะครับจะหาเรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆนะครับมาลงให้ได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ